สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ เช้าวันนี้ก็พบกับรายการวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้าจากคริสตจักรหัวกุญแจนะคะ ปีใหม่นี้เราจะเริ่มต้นโดย ใช้พระวจนะคำของพระเจ้าในการดำรงชีวิตด้วยกันนะคะ ในเช้าวันนี้เองเราอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเจ็ดนะคะยอห์นบทที่สิบเจ็ดนะคะข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะ ในยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อห้า ได้กล่าวไว้ว่าเมื่อพระเยซูตรัสดังนั้นแล้วพระองค์ก็ทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นดูฟ้าและตรัสว่าพระบิดาเจ้าข้าถึงเวลาแล้วขอทรงโปรดให้พระบุตรของพระองค์ได้รับเกียรติเพื่อพระบุตรจะได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ดังที่พระองค์ได้ทรงโปรดให้พระบุตรมีอำนาจเหนือมนุษย์ทั้งสิ้นเพื่อให้พระบุตรประทานชีวิตนิรันดร์แก่คนที่พระองค์ทรงมอบแก่ พระบุตรนั้นและนี่แหละคือชีวิตนิรันดร์คือ ที่เขารู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียวและรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้มา ข้าพระองค์ได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ในโลกเพราะข้าพระองค์ได้กระทำกิจที่พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์กระทำนั้นสำเร็จแล้วบัดนี้พระบิดาเจ้าข้าขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ได้รับเกียรติต่อพระพักตร์ของพระองค์คือเกียรติซึ่งข้าพระองค์ได้มีร่วมกับพระองค์ก่อนที่โลกนี้มีมา ในพระวจนะในเช้าวันนี้เองนะคะซึ่งในพระธรรม ยอห์นบทที่สิบเจ็ดนี้นะคะเป็นพระธรรม บทนี้ทั้งบทเลยนะคะ ในบทที่สิบเจ็ดนะคะเป็นคำอธิษฐานของพระเยซูนะคะซึ่งหากเราอ่านต่อไปนะคะเราจะเห็นว่า ซึ่งจะแบ่งได้เป็นสามตอนด้วยกันนะคะในตอนที่หนึ่งก็คือตั้งแต่ข้อแรกถึงข้อห้านะคะที่พระเยซูอธิษฐาน เผื่อตัวเองนะคะอธิษฐานเผื่อตัวเองนะคะและข้อหกถึงสิบเก้านะคะพระเยซูได้อธิษฐานเผื่อเหล่าสาวกนั่นเองนะคะและข้อยี่สิบถึงข้อยี่สิบหกนะคะพระเยซูก็ได้อธิษฐานเผื่อผู้ที่เชื่อในพระองค์ทั้งปวงนะคะ ซึ่ง ในบทนี้นะคะได้บันทึกคำอธิษฐานของพระเยซูอย่างละเอียดมากกว่าที่ใดๆเลยนะคะในพระคัมภีร์นะคะคำอธิษฐานในบทนี้นะคะเกิดก่อนที่พระองค์และเหล่าสาวพวกเหล่าสาวกเนี่ยจะออกเดินทางไปยังสวนเกสเสมนีนะคะในบทที่สิบแปดนะคะ หลังจากที่พระเยซูได้สั่งสอนใช่ไหมคะหลังจากที่พระเยซูได้สั่งสอนหรือเตือนพวกสาวกในบทที่สิบสามถึงสิบหกนะคะ หลังจากที่ได้เตือนสอนแล้วนะคะพระองค์ก็เริ่มอธิษฐานต่อพระบิดานะคะ พระเยซูอธิษฐานต่อพระบิดาว่าถึงเวลาแล้วนะคะสำหรับการที่พระเยซูจะเข้าสู่กระบวนการที่จะได้รับเกียรตินะคะ เกียรติที่ พระเยซูจะได้รับนะคะก็คือการ สิ้นบนไม้กางเขนนะคะสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อรับโทษแทนความผิดบาปของมนุษย์และเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่สามนั่นเองนะคะ พี่น้องคะ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยพระเยซูทรงกระทำเพื่อให้พระบิดาได้รับเกียรติและในการสำแดงความรักเมตตาแก่มนุษย์ช่วยมนุษย์ให้กลับคืนดีกับพระเจ้าได้นะคะซึ่งเราจะเห็นว่าการที่พระเยซูจะได้รับเกียรติน่ะ คือต้องตายบนไม้กางเขนใช่ไหมคะเป็นเรื่องอะไรที่ น่าน่าแปลกแล้วทึ่งเหมือนกันนะคะคนคนหนึ่งจะได้รับเกียรติก็ต้องเป็นคำชมคำปรบมือใช่ไหมคะจากการปรบมือคำชื่นชมต่างๆจากคนรอบข้างแต่ สิ่งที่พระบิดาจะได้รับเกียรติจากพระเยซูก็คืออะไรคะการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั่นเองนะคะในเช้าวันนี้นะคะเราก็เห็นถึงความรักของพระเจ้าที่ พระเยซูคริสต์นั้นมีต่อเรานะคะสำแดงความรักความเมตตากับมนุษย์อย่างเรานะคะ ฉะนั้นนะคะพี่น้องอยากให้พี่น้องมีโอกาสที่จะ ใคร่ครวญแล้วก็เริ่มต้นปีสองพันยี่สิบสองนะคะสองพันยี่สิบสองด้วยการคิดถึงพระคุณของพระเจ้านะคะเราจะก้าวข้ามผ่านปีสองสองด้วยการ มีชีวิตที่ใกล้ชิดสนิทกับพระเจ้านะคะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะคะซึ่งในพระวจนะคำของพระเจ้าก็บอกแล้วนะคะ ผู้ที่รู้จักพระองค์ คือเขาจะได้รับชีวิตนิรันดร์ นะคะผู้ที่จะได้รู้จักพระองค์ก็คือจะได้รับชีวิตนิรันดร์นะคะซึ่งใน พระคัมภีร์ก็ได้บอกอย่างชัดเจนนะคะว่าในข้อที่สามนะคะและนี่แหละชีวิตคือชีวิตนิรันดร์นะคะคือคนคือที่เขารู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียวผู้ที่รู้จักพระเจ้าพระเจ้านะคะจะได้รับชีวิตนิรันดร์ไม่เพียงการคำว่ารู้จักในที่นี้ไม่ใช่แค่รู้จักเฉยๆแต่นั่นหมายถึงว่าเขายอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้เขายอมรับว่าเขาเป็นคนบาปแล้วก็ ยอมรับว่าพระองค์พระเจ้าหรือพระเยซูคริสต์นั้นสามารถไถ่บาปแทนเขาได้พระองค์ไถ่บาปแทนเราได้นะคะและสามารถยกความบาปของเราได้นะคะนี่ก็คือการรู้จักพระเยซูคริสต์นะคะฉะนั้นปีใหม่นี้อยากให้พี่น้องมีโอกาสได้รู้จักพระเจ้าเริ่มต้นโดยการรู้จักพระเจ้าให้มากขึ้น มีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้ามากขึ้นนะคะเราตั้งต้นไว้เลยนะคะฉะนั้นเช้าวันนี้ขอหนุนใจพี่น้องแล้วก็มีอยากให้พี่น้องมีโอกาสได้ใคร่ครวญ พระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะ ใน บางฉบับนะคะบางฉบับจะอธิบายหรือว่าจะให้เราเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ ในที่นี่ในฉบับอมตะธรรมนะคะได้บันทึกว่าและนี่แหละคือชีวิตนิรันดร์คือที่เขารู้จักพระ พระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียวและรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้มานั่นเองนะคะฉะนั้นผู้ที่รู้จักพระเจ้าจะได้รับชีวิตนิรันดร์แน่นอนนะคะก็คือผู้ที่ยอมรับพระองค์ว่าเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้นะคะฉะนั้นเช้าวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านแล้วก็เสริมกำลังนะคะหากยังมีสิ่งใดที่ยังอ่อนแอ ปี สองพันยี่สิบสอง นี้เราจะตั้งเป้าหมายและเราจะข้ามไปด้วยกันเราจะพัฒนาความสัมพันธ์ ไม่ว่าฝ่ายจิตวิญญาณหรือว่าฝ่ายร่างกายนะคะเราจะ ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นรู้จักพระเจ้ามากขึ้นกว่าที่เราเคยรู้จักนะคะฉะนั้นเราเช้าวันนี้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าข้าลูกทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์ในเช้าวันใหม่พระองค์เจ้าข้าวันนี้เป็นวันที่ดีที่เรานั้นเราจะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับพระองค์เราจะเริ่มมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้ผู้คนมากมายได้รู้จักพระเจ้าผ่านทางชีวิตของลูกทั้งหลายขอพระคุณความรักที่ทรงโปรดทรงนำและโปรดทรงปกป้องในชีวิตของลูกทั้งหลายด้วยเช่นกันพระองค์เจ้าค่ะหากยังมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ยังลูกทั้งหลายยังอ่อนแอพระองค์เจ้าค่ะในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เราจะก้าวผ่านนี้ไปด้วยกันโดยกำลังที่มาจากพระเจ้าโดยมีพระองค์ทรง อยู่เบื้องหลังคอยผลักดันลูกทั้งหลายคอยช่วยเหลือลูกทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะลูกทั้งหลายขอฝากมอบชีวิตของลูกทั้งหลายไว้กับพระองค์ขอพระองค์นั้นจะทรงได้รับเกียรติจากชีวิตของลูกทั้งหลายด้วยเช่นกันลูกทั้งหลายขอฝากมอบชีวิตของลูกทั้งหลายไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อยากให้พี่น้องมีโอกาสเริ่มต้นนะคะรู้จักพระเจ้าให้มากขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านและสวัสดีปีใหม่ค่ะ